คนมันเศร้า ทำไมวันนี้เราเศร้าจริงๆเลย คนมันเศร้า มันก็ต้องมานั่งแบบนี้แหละ ไม่มีใครมานั่งด้วย ใครก็ได้มานั่งได้ดีครับ ต้องการให้คนมานั่งอ่ะ อ่า นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้มาอยู่ผมมารายการ Cat Gaming ที วี นะครับผม วันนี้ผมจะมาแป๊บ นะ วันนี้ผมจะมา รีวิวแมป โอ้โห อันนี้ไม่ใช่มอดนะครับที่ผมนั่งอ่ะ ไม่ใช่มอดเลย นะนี่คือไอ้มันมันคุณจะนั่งก็ได้นะในเกมนะผม มีคัตชาด้วยครับผม คัตชาตัวปลอมนะ คัตชาตัวปลอมนะผม อันนี้นะมันจะมีเซิร์ฟ เล่นนะผม อันนี้อาจจะเป็นเซิร์ฟอะไรไม่รู้ อันนี้ตรงนี้ผมจะไม่ยุ่งแล้วกัน แล้วตรงนั้นจะเป็นอะไรไม่รู้ นี่ เป็นแมปให้เล่นนะผม เข้าไปเล่นได้นะครับ ไม่เข้าไปเล่นแล้วกัน นะ วิธีที่คุณจะนั่งเหมือนผมเมื่อกี้นะ มีคนรู้มาแล้วนะผม กดไปที่บันไดนะผม บันไดเท่านั้นนะ กดสองครั้ง มันจะขึ้นในตัวสีแดงนะผม กดอีกครั้งหนึ่ง แป๊บ เอ้า นั่งไม่ได้เว้ย ทำไมนั่งไม่ได้เอ่ย อ่ะ ได้แล้วครับผม กดสองครั้งนะ มันตัวเราจะเข้าไปติดนะ มีหลายสกินมากเลย พวกคุณดังๆเท่านั้นนะคะมาเล่นน่ะ บางคนก็ไม่ดัง คนก็ไม่มี channel ผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับรหัสพวกนี้ พวกนี้อาจจะเป็นอะไรไม่รู้ เป็นเซิร์ฟหรืออะไรไม่รู้ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ได้เลยนะผมด้านล่างคลิปนะครับผมไม่ต้องเอาด้านบนคลิปแล้วกันเอาด้านล่างคลิปนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไป